ดราม่าพาปังเรียงคิวเข้าแถว ปังกันแถบเป็นแถบแถบลูกๆโตเกียวนะคะว้ายเป็นยังไงล่ะไอ้แพ้ตั้งแต่เริ่มต้นสตาร์ทวันนี้เนาะสิบเจ็ดชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ตกเท่าไหร่แล้วเนาะอืมแสนกว่าแล้วพี่น้องขาแสนกว่าแล้วนะคะลูกของเราบอกว่าขอเพียงแค่ ชั่วโมงละหมื่นก็พอนะแม่แม่เอาสู้กันไปแล้วย้อนมาถึงคำว่าดราม่าของโตเกียวลูกๆทุกคนเข้ามาทีละคนสตาร์ทเมื่อวานนะคะเออที่เขาบอกว่าสแตมติดพ่อเนาะรักพ่อหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะคะกลายเป็นซ้อวันนี้จิ้นแบบน่ารักเนาะในมุมพ่อลูกนะคะเออเป็น Content หาเงินไปเลยและหนึ่งสิ่งสำคัญหัวใจนะคะไอแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นเวอร์ชั่นน้องสแตมเวอร์ชั่นน้องผู้ใหญ่บ้านอ่าผญบพ่อพ่อนะเวอร์ชั่น น้องเอ็ด อุ้ยมวนกันนะชอบที่สุด reaction นะคะของ น้องเจนนี่เนาะ ที่รับ อืม อ่าเจอดราม่าเจอคำด่านะคะ
Papa, wil je een beetje frietjes?
ต่อมาต่อนะคะเนี่ย
Oké, ik ga boven dan rennen.
เฮ้ย
En dan voilà. Eerst ga ik naar het toilet dan.
อืมอืมอืม <laughs> กลายเป็น Content น่ารักขำๆไปเลยนะยังไงอ่ะอือหือ นี่ นะฮะ reaction กลายมีประโยชน์อืมยกขึ้นมาเป็น Content ได้เงินมวลซึมทำให้แม่ขำกากแล้วสแตมก็กลายเป็นซอฟไปเลยนะเออนะชีวิตอ่ะอืมตอนนี้ต่อคิวมาหาครูจูน นะที่ไลฟ์สดรับงานเมื่อวาน เออยังไงอะไรนะการเข้าเข้าเอ่ยขึ้นมาขอบคุณเนาะตั้งแต่เข้ามาอยู่จุดนี้ได้มีแสงมีสีมีเสียงขึ้นมีแม่ฮักที่เข้ามา support นะคะที่แบ่งปันจากแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาหลั่งไหลจนถึงตัวได้รับของขวัญนู่นนี่นั่นเขาก็พูดแล้วการรับงานเนี่ยคุยกันได้นะเพราะว่านักร้องสายของโตเกียวนี้บอกเลยว่ารับงานเดี่ยวกันเป็นแถวๆอย่างเจนนี่วันนี้ออกงานเดี่ยวโอ้โหบอกสุดยอดนะคะอืมก็คือในความชอบความสุขของคนนะการติชม เป็นเรื่องธรรมดาแต่ติชมแล้วเขาจะ react หรือว่าออกมาในแบบไหนอันนี้คือจุดปัจจัยของแต่ละบ้านของแต่ละช่องนะคะแต่ว่าโตเกียวอ่าลูกๆเนาะอืมดราม่า พาดังปัง สร้างกระแสเพิ่มต่อยอดนะเออต้องขอบคุณนะเนี่ยมีแต่ดีกับดีนะคะถ้าเรามองว่าดีเนาะอืมคำด่าของคุณ <laughs> กลายไปเป็น Content สร้างเงินให้เขาเสยเอ้ยเท่ดีนะคะพี่น้องพินิจพิจารณาสำหรับคนทำช่องนะคะอืมสุดยอดเห็นเป็นแบบอย่างตัวอย่างที่เขาท่าเหมือนกันนะสำหรับมุมมอง เฮ้ย มีความสุขไปนำเขา ยิ้มได้ตลอดทุกชาติ นะกับเด็กๆทุกๆคน สู้ๆกันเด้อแต่ยอมรับนะพ่อลูกทางนี้บอกพ่อเขามีหัวใจหลักและคำสอนเนาะเตรียมพร้อมรับและมีสติตอบอย่างสวยงาม